สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมอีกครั้งนะครับ นายโด้คนบ้าเบ็ดนะครับผม คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่ ผมไปขุดไส้เดือนมาครับไส้เดือนแดง ว่าจะเอาไว้ไปตก ตกน้ำโขงพรุ่งนี้มาขุดไว้ เตรียมการไว้ก่อน นี่ครับหน้าตาไส้เดือนแดงของเรา เป็นอย่างนี้ ขี้กระเดือนแดงครับ ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กนะ ก็ขุด ไปขุดที่บ้าน บ้านเซียนบอมนะครับ ปรมาจารย์น้ำโขง นี่เป็นจะเสียบกระดอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับนายโด้คนบ้าเบ็ด ไอ้หลังจากที่เมื่อวานเรา ได้ไปขุดไส้เดือนแดงไว้นะครับ เพื่อจะมาตกปลาในวันนี้ ตกปลาน้ำโขงครับ หมายแม่น้ำโขงเหมือนเดิม ก็จะเป็นยังไงก็ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ก็นะครับ ไส้เดือนแดงนะครับ เราเกี่ยวเบ็ด ก็ เอานะฮะ ไหลไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้ เบ็ดก็ เอานะฮะ ลมเย็นสบายครับวันนี้ พร้อมแล้วก็โยนไปเลย อ้ว ก็อีกคันหนึ่ง แกะยาก กัดโหลด โอ้ยลมเย็นอยู่นี่พี่น้องเมื่อนี้ เย็นสบายมากๆเลย อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย นี่ครับไส้เดือนแดง เบ็ดก็ เบอร์น้อยๆครับ มัน ศูนย์จุดแปด หรือเปล่าจำไม่ได้ ก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวพันไปเลย เรามาตามหาแต้มแรกก่อน แต้มแรกสำคัญนัก ดูซิว่าวันนี้ จะจกดากอีกหรือเปล่า เนี่ยตอนแรกว่าจะเข้าไปเล่นหมายในเมืองนะฮะ ก้านไปครับ หมายในเมืองหมายมหาชน ถ้าเป็นคนมุกดาหารจะรู้ดีนะครับ หมายมหาชน หมายเด็ดหมายดังมาซั่นเถาะ ไปไปก็มีแต่ว่าโอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ บัดผมไปบ่เห็นมีหยังเงียบกริบ เราจะไปลงมุมนั้นกัน ก็ เอาเบ็ดมาสามคันครับวันนี้ เป็นเบ็ดปลาเล็ก เบ็ดปลาขาวสองคัน แล้วก็เบ็ดปลาใหญ่หนึ่งคันนะฮะ คันนี้เป็นเบ็ดปลาใหญ่ จะใช้ขนมปังตก ก็คือเก่าแหละครับ ไอ้ขนมปังรักของลูกมันคือเก่าจนลูกจ่มแล้วครับ ไปตกปลาคือบ่ได้ปลาจักเทื่อว่าซั่น โอ้ย ลูกล่ะอุตส่าห์กินปลาอยู่เรือน มื้อใดมื้อใดก็มีแต่กินแต่ทอดไข่ทอดไข่ว่าซั่น ทอดปลาบ่เคยได้กินจักเทื่อ ก็อยากได้อยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดได้ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับน้ำโขง เดี๋ยวขออนุญาตไปตีเบ็ดกันนะครับ ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ สามคัน ตามดูครับ โชคชะตาจะเป็นใจหรือเปล่าก็เปลี่ยนเหยื่อหลอน ไม่รู้ว่าอะไรตอบ ก็มีเวลาถึงเที่ยงนะฮะ ตามดูกัน นี่ก็ประมาณเก้าโมงน่าจะได้ สำหรับไม้โค้งนะฮะ เล่นได้ทุกทุกที่นะครับ ทุกหน้า ทุกท่าเรือ ท่าน้ำ แล้วแต่เราสะดวกว่าเราอยู่ใกล้ตรงไหน เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนั่นนะ ไปตกเหยื่อปลอมกันครับ ที่น้ำโขง ตกเหยื่อปลอม พวกปลากระสูบปลาเบี้ยวนะฮะ ก็อีกข้อหนึ่งจะเปลี่ยนไปใช้ ไปใช้เหยื่อนะฮะเหยื่อไฮเกรดเกี่ยวชิ้นไฮเกรดก็ตามร้านค้าทั่วไป แล้วแต่ชอบครับ บีบก็บีบแน่นๆหน่อย ก็ไม่ต้องใหญ่มาก นี่ว่าแม่นระเบิดนิวเคลียร์สาหร่ายก็ยังมีนิดๆอยู่นะฮะ ก็น่าจะหมดแล้ว อีกไม่เกินสี่ห้าวัน อย่าบอกเด้อเอาเบ็ดมาตั้งสามขั้นบ่ได้ปลาจักตัว <laughs> เบ็ดแค่นี้ก็จังปลากิน ร้อน เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันตัวนิ่มมากเลยนะ ต้องเกี่ยวเบาๆ บีบจับเบาๆได้ไม่งั้นขาดครึ่ง มาลุ้นกันต่อครับ แล้วครับ ปลาทุกอย่าง เอ้ยเนาะ เต็มสองเงี่ยงเลย ก็ เปลี่ยนเหยื่อ ตีลงไป แล้วก็รอยังมีความหวังเหมือนเดิม ก็ ตกมาได้สักพักแล้วนะครับ อยู่ไม้นี่ นี่นะครับ เออ มันมีปลามาตอดเหยื่อแล้วครับ เดี๋ยวผมสิ ย้ายไม้ลงไปข้างใต้คุณนะครับ ลงไปทางพูน ครับ ผมก็ได้ย้ายไม้มาแล้วนะครับ ไม้เมื่อกี้นี่เงียบกิ๊บเลยครับ ว่ามีหัดปลาตอดเบ็ด เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ ว่าจะจกได้อีกหรือเปล่าวันนี้ โอเคครับ ทำการ เปลี่ยนเหยื่อกันครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน เล็ง เล็งแล้วก็โยน บึ้ม ปล่อยตะกั่วถึงพื้นนะครับ บุ๊บ ถึงพื้นแล้วล็อกเลย ห่อนเทดีห่อนเทดี อุ้ย มาเลยครับโอ้โหย ปลาตะเพียนทองครับ ตะเพียนไฟ หรือภาษาภาคกลางเขาเอิ้นกระแห รอดตายแล้วครับ โอ้โหยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ อือหือ รอดตายบ่เหี่ยวแล้ว มาแล้วครับ กำลังใจ เริ่มมีกำลังใจ ขึ้นมาน้อยหนึ่ง ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะครับ เข้ามาลุ้นตัวที่สองกันต่อว่ามันสิมีบ่ตัวที่สองของมือนี่ โอ้ยอันนี้ของ สงสัยจะขาดละ โอ้ยยังมาอยู่ หมักเบ็ดไป ของหินครับ เสียหมากเบ็ดไปหมากหนึ่ง มัดแล้วก็ ใส่เหยื่อโยนใหม่ ที่ มีอาการนะครับเหมือนปลาตอดเลยครับนี้ ใส่ไม่อยู่ นะครับ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนเหยื่อครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะครับก็ จะเที่ยงแล้วนะครับ จะได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็เวลา เบ็ดไปเกาะอะไรใต้น้ำเนี่ยต้อง เวลากู้เหยื่อขึ้นมาก็ต้องเช็คคมเบ็ดด้วยนะครับเช็ค เพราะว่าบางที เบ็ดมันอาจจะทู่ได้ พอเบ็ดมันทู่แล้วก็ เวลาปลากินครั้งต่อไป มันจะทำให้โอกาส เสียปลามากฮะเปอร์เซ็นต์สูง ถ้าสมมุติเราดูแล้วว่ามันยังคมอยู่ก็ใช้ได้ แต่ถ้ามันบิ่นมันงอหรือมันตู้ แล้วก็เปลี่ยนครับ ไม่งั้นเราจะเสียใจภายหลัง ฮ้อน ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้ อีกครึ่งชั่วโมง ได้เวลาเมื่อ เมื่ออยู่กับลูก ครับ ปลาขาวชุมมากเลย นี่นะครับ ถึงฤดูตกปลาขาวแล้ว แต่ว่าไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับตกปลาขาวโดยเฉพาะนะฮะ เลย เก้งๆกลางๆไปหน่อย ตัวที่สองครับ เดี๋ยวครับ ปลายคันเบ็ด ฝากไว้ก่อนเถอะโอลาน เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ ก็ เริ่มเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบการ ถ่ายทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ